ว่าวันที่พ่อเขาย้ายมาเขาไม่รู้ว่ามันมีปลาเขาเลยปล่อยมันเลยไหลลงคลองเหมือนเดิม
ก็เลี้ยงปลา
เอาเหรอ
แต่แรกมันมีปลาอันนี้เป็นกุ้ง เอ้ย อันนู้นน่ะกุ้งอันเนี้ยปลา แล้วตอนแรกมันอยู่นู่นแล้วพ่อเขาไม่รู้เขามาย้ายพอมาย้ายปุ๊บเขาเลยไม่รู้มีปลาเขาเลยปล่อยหูมันตก
อ๋อ
อืม
ปุ๊บปลามันหลุดลงไปในคลองเหมือนเดิม กับปลาที่ใส่ตรงนู่นไงแล้วมานั่งทับตอนที่ฝนเยอะๆ
ครับผม
มันก็ลงไปในคลองเหมือนเดิม ก็รอนั่นแหละ
แต่ถ้าจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงในบ่อเลย
ใช่เป็นบ่อเลี้ยงในบ่อดินอย่างนี้ดีกว่ามันมีอาหารมีแร่ธาตุอยู่ในดิน
ครับ ครับผม
อันนี้ต้องมาให้ลำมันอยู่เรื่อยไงเลยไม่ต้องให้
อืม
ก็เลยไม่ได้เลี้ยง ก็เหลือแต่ปลาเนื้ออ่อนกับปลาหมออย่างละตัวมั้ง
ฮะ
ปลาเนื้ออ่อนนี้ปลาอะไรปลาดุกบ่
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ปลาอะไรขึ้นมาบนนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะบนกระชังอ่ะ
ไหน
ปลาช่อนบ่
ไหน
นั่นแน่ตรงไอ้หญ้าไอ้นั่นน่ะเห็นไหม
ตรงไหนนอกบ้านเนี่ย
ปลาช่อนนั่นน่ะ
โอ้โห
คือตาดีแต่ละบัด
นั่นไงเห็นไหมน่ะ เป็นปลานั่นน่ะ
ลายเสือ
เออปลาช่อนป่ะ
เหมือนมันนิ่งแล้วนะ
อืม
โอ้ยมันเรียบร้อยแล้วมัน
อืม
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไปดีแล้วบุษราเรียบร้อย
อ้าวไปดีแล้วกุศลาแล้วเหรอ
สลาทำมาแล้ว
โอ้ย
มันโดดขึ้นมันใส่มันนั่นไง
เอาไอ้ใช่หอย เยอะเลยเนี่ย
หอยก็มี
ไอ้นี่หอยเชอรี่มาจากฝาย
เหรอ
นะเพราะว่าฝายมันอยู่ตรงป่านั่นไงนี่นะฝายใหญ่ๆเป็นฝายใหญ่
อ๋อ
ฝายที่มีตำนานว่าที่เขาขุดที่ คนในพื้นที่เขาขุดเจอพระทองคำที่บ้านวัดดอกนอนอ่ะแล้วก็เอาพระทองคำอ่ะถวายให้ในหลวง
อ่า อืม
ร.9ใน ท่านเลยสั่งว่าให้ขอได้สองอย่าง ท่านก็เลยขอฝายชลประทานกับคลองส่งน้ำ
อ๋อ อืม
ก็เลยมีฝายใหญ่ที่เกิดขึ้นที่บ้านคำเจริญอ่ะแล้วก็
อืม
ครับผม
ฝายตรงนี้อีกที่หนึ่ง ก็เลยได้มีฝายใช้น้ำเลี้ยงเพราะว่าตรงเนี้ยตัวเนี้ยเป็นท่อที่ส่งน้ำไปข้างล่างทั้งหมดเลย
โอ
ผมเลยปิดตรงนี้ไม่ได้
อืม้
จะเรียกว่าจะปิดท่อแหละทีนี้ข้างล่างชาวนาเขาเลยมาขอ
มันก็เป็นความโชคดีนะ
เขามาขอว่าอย่าปิดท่อส่งน้ำ เขาขอแล้วกันแล้วเพราะว่าจะให้น้ำมันลงเพราะว่าน้ำที่ชาวนาเขาใช้เนี่ยส่วนมากมันจะออกมาออกจากท่อนี้เพราะว่าน้ำมาจากฝายปุ๊บมันจะมีท่อข้ามมีสะพาน
ครับผม
จากสะพานมันจะมาทางนี้เป็นหลักไง
แล้วทำเป็นประตูน้ำตรงนี้ก็ได้ ทำไอ้อะไรนะ
อ๋อมันเลยก็คือปล่อยยาไปเลยเพราะว่าปลายท่อมันอยู่เหนือระดับน้ำตรงนี้เราพอดี
อ๋อ ครับผม
ตรงนี้ก็จะสเปรย์น้ำถ้ามันต่ำกว่าท่อมันก็จะไม่ไหลแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้คือเขาไม่ต้องการแล้วล่ะ เพราะว่าต้นข้าวนั่นเยอะแล้ว
อืม ทีนี้เราก็โชคดีนะ
ใช่
เรามาเราได้โครงผ่าน
แต่ว่าปลามันเยอะ ก็ไปของก็จ่าเห็นว่าเมื่อวานจ่าบอกจะกระโดดสระก็เลยรอ
อือหือ อืม
โดดได้แล้วมั้งครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาแล้ว
บ้านหรูนะครับ
มาแล้วสาวมนมาแล้วนะคะ
กลางทุ่งนานะครับ ที่นาแอดไซเป็นบ้านของพี่ยูโรนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวเรา
ค่ะก็มีที่นี่ก็เนาะ
บรรยากาศดีมากครับ FC
ก็มีเพื่อนนะคะเพราะว่าบ้าน ต่อไปก็เป็นของคุณยูโรนะคะต่อมาก็เป็นของพี่ลอมนะคะ
เป็นบ้านในฝันนะครับของใครหลายคนเลย บ้านสวน
ตัวไหน
บ้านในฝันแล้วเพราะว่ามี
อันไหนบ้านของสาวลอม
ยูทูบเบอร์ นี่แหละดินของสาวลอมแล้วนี่ที่ของสาวลอมแล้วนี่
ไอ้
ที่ยาวๆนี่แหละ
ที่ถม อ๋อเหรอ
ที่ยาวๆตรงนั้นก็เป็นของคุณยูโรหมดเลย
อ๋อที่สระน้ำมันก็ของคุณยูโร
นี่ คุณยูโรนี่เพราะว่ามันมีรั้วกั้นอยู่นี่ตอนนี้ก็จะเป็นของพี่ลอมที่ปลูกมะพร้าวนี่แหละมะพร้าว9 ต้นไปดูมาแล้วของพี่ลอมปลูกมะพร้าว 9ต้น
อืม อ๋อ เหรอ อ๋อเราก็ว่าอยู่ว่าอะไรของใครเนาะเรา
นี่ก็ ดีเนาะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่า แอดลอม
อุ้ยเรายังไม่ได้ไปดูฝั่งโน้นเลยนะคะ
ก็ อยู่ที่นี่
งานน้ำท่วม
งานน้ำท่วม
อะไรสูงไม่พอ
งานน้ำท่วมลุง
ความคิดนะบอกยังสูงไม่พอนะ
งานน้ำท่วม
สาวมนบอกว่าต้องถมดินอีกนะยังสูงไม่พอ
หน้าฟ้าใหม่ดีกว่าเดิมน้ำ
อืม
โอ้ยจะไปย่านหยังอีกหน่อยก็น้ำท่วมฟ้าปลาแล่นกินดาว ย่านไปเลย
คนไปอยู่ดาวอังคารบ่
ปลูกต้นมะพร้าวพุ่นปลูกนี่น้ำพุ่น ต้นมะพร้าวบ้านเจ้ามันจะเกิดนะ แล้วปลูกต้นไม้ว่าแต่ข่อยว่าแต่ข่อยเห็นบ่นั่นน่ะผู้เพิ่นมาปลูกเห็นบ่เป็นจังไดต้นมะพร้าวเอ้ยปลูกที่ตีนสระพุ่น
<laughs>
บ่แม่นตอนปลูกน้ำ
ถ่ายนะพี่น้องถ่ายรอนี่ให้แล้วรอนี่ให้แล้วได้นี่น่ะ
เออ ตอนปลูกน้ำบ้าน
ปลูกอีหลีเนาะแมนความลุงเนาะ
อ้าว คือบ่คือใส่น้ำแต่เมื่อกี้ว่าอันนี้สูงมาท่านพ่อย่านน้ำท่วม
พอดีน้ำท่วมต้นมะพร้าวมันใหญ่พอดี
คันแท่หน้าเพิ่นอยู่หุ่นอยู่เจ้าคือบ่เบิ่ง
นี่ค่ะต้นมะพร้าวอยู่ด้านล่างนะ
จะปลูกต้นมะพร้าวต่ำกว่าคันแท่หน้าเพิ่นอีก พูดระดับน้ำเพิ่นต้องขึ้นท่วมคันแท่หน้าต้องปลูกขึ้นสูงกว่า
อันนั้นต้นยางนั่นน่ะ
แม่นเนาะนี่
เก่าตัว
ต้นยางนั่นน่ะ
มันต่ำอีหลีต้นบักพร้าวเพิ่นปลูกเนาะคันน้ำขึ้นเนาะ
นี่นะคะ ต้นบางรักนะคะ
มันก็สิ
วันนี้เราจะมาเผาแอดชัยนะครับกับ สาวมนนะครับ
มะกอก
ลุงบอกว่าจะมาเผาแอดชัย
หลังจาก ที่เขาว่าแต่เรานะว่าแต่เราปลูกแล้วย้ายปลูกแล้วย้ายปลูกแล้วย้ายครับเขาปลูกไม่ย้ายครับแต่
กับสาวมน
เอาแล้วลุงมาเผาแอด
ตายครับ
โอ้ลุงเผาจริงๆนะคะ
ชัย
ไม่ใช่พี่ปูดชีวิตจะมีความอดทนขนาดไหน
มันไม่อดทนครับถ้าน้ำท่วมจมูกขนาดนั้นนะ
คลิปนี้ฮาละคลิปนี้ฮา
ลุงเผาจริงๆนะคะ
เดี๋ยวพิสูจน์
ลูกนี่เขาเอิญอีหยังเขาเอิญหยาหยัง
แต่ที่ต้นมะกรูดที่ปลูกนี่เลยโอ้ยที่ต้นมะพร้าวมะพร้าวมันไม่ใช่ต้นไม้ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โอ้ย อันนี้มันบอบบาง
เอาไป พาลุงเดิน
ไม่ต้องถามบอกเขาด้วยนะตรงไหนถ่ายได้ไม่ได้นะ
ถ่ายได้หมดค่ะ
ถ่ายได้หมดเอาเลยลุงจิมไปไหนวะ
อื
นู่นถึงนู่นแล้วลุงจิมนู่น
ม
โอ้ลุงจิมได้10
น่ะ
คลิปแล้ว
ไปบิวบ้านใครวะน่ะบ้านอ๋อบ้านคุณยูโรป่ะน่ะ
พี่ยูโร
ไปบิวบ้านเขาเหรอ
บ้านคุณยูโร
อ๋อ
โอ้โห
เอาอีกแล้วคลิป จิมมี่เนี่ยเกินหน้าเกินตาคนอื่นนะจิมมี่นี่
บุกบ้านยูโรแล้ว
ไปซะแล้ว
ไปไหมเต๋อ จิมมี่ไอ้ เอ็ม
ครับผม
ไปดิ
ไปครับไป
นี่นะคะ
ไปมาเถอะจะมานั่ง
สาวมนคนสวยมีบ้านสวยหรูแล้วนะคะตอนนี้
ลบแดดอยู่แล้วนะโอ้ยเอ็ดโตแดดบักกันนี่แม่
เอาแล้ว
แตงโมหนู
เดือด
ไปเลยมาถ่ายก่อนแล้วมาแล้วมันอ้าง
แตงโมจะได้กินยืนบ่นี่
สิได้ปลูกแตงโมบ่นี่
ตลอดเลยอ้างตลอดเลย
นี่
มันก็สิได้กินนั่นแหละเพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันก็สิงาม
โอ้ยบักกันนี่แม่
นี่ขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้สาวมนปลูกแตงโมด้วยนะคะ FC
แตงโมกับอันนี้แคนตาลูป
แคนตาลูปกับแตงโม
นี่แคนตาลูปพันนี้
นู่นน่ะ
โอ
ไปได้พี่ไม่เสื้อแดงๆเข้ามากับเราป่ะไปดูดิพี่น่ะไปดูดิ
้เนาะ
ข้ามสะพานเดินไป
ทำไมเขาไปบุกบ้านหลังนั้นได้เดี๋ยวไปดูดิ
นี่จะปลูกแตงโมนะคะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แตงโมแคนตาลูป แล้วอันนู้นก็ฟักทองญี่ปุ่นไอ้ที่มันเป็นเง่าแล้วออกลูกยาวเหมือนแตงอ่ะ
นี่นะคะ
ไปออกตรงที่
เห็นไหมเนี่ย
จริงค่ะ
หนูว่าจะได้กินอยู่นี่ดิ
ได้กิน เพราะว่ามันสวย
เบิ่งนี่แม่ มันสิผูกขาติดกันไว้อยู่หรอ
สวัสดีครับ
กิมเหรอ
อืม
ไป
ไป
ไปเต็ม
เจ้ยมา
เลยจ้าไปจ้า
โลด
ไปไปไป
เจ้ยลุงบอยไป
ไปไปไป
ไปตรวจเลยใครไปบุกบ้านคุณยูโรไปดูดิ
มีฟักทองกับฟักแฟงหอม
ผมสิผูกขาไว้น้ำเจ้าอยู่
แล้วก็ให้ถ่ายหมดเลยเนาะสาวมน
ขายได้หมดค่ะ
ถ่ายได้หมดโอ้ขอบคุณสาวมนนะคะ
จ่าแสดงบัตรด้วยนะจ่า
ลุงก็ยังไม่
หมายค้นครับหมายค้น
นี่นะคะยัง
เนี่ยแฟง
<laughs>
หอมแม่นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่
โอ้ขนาดดินนี้ ยังสวยเนาะ
ใช่ขนาดดินแข็งๆหนู
ดินเนาะดินเห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้
นั่นแหละ ฟักหอมมันยังขึ้นเลยอันนี้ปลูกฟักหอมไว้เดี๋ยวให้มันเลื้อยลงไป
ก็ยังขึ้น โอ้
ตรงโน้นก็เป็นฟักทองหนูปลูกเดี๋ยวจะเก็บไปฝาก
ขอมา เก็บโอ้เนาะ
แล้วให้ฟักทองมันโต
สาวมนนี่ใจดีนะคะสาวมนแอดชัยนี่ใจดีนะคะเก็บไปฝากที่ครัวกลางเราเห็นลงไปดูแล้วมีแต่ อะไรเนาะ ผัก นั่นแหละที่ออมใส่ผักขะแยงนานะคะเยอะมากเลยโอ้หนูตรงนั้นก็มี
ผักกระแยง ผักกระแยง แล้วดอกไอ้เหลืองๆนี่หนูชอบมากเลยนี่
ถ้าเป็นดอกเนาะ
มันสวยมากมันจะเหลืองทั่วคลองเลย
โอ้
โดยที่เราไม่ต้องปลูกมันเกิดเองเขาเรียกดอกอะไรบ้านแม่ถิ่นมีไหม
เนาะ ใช่ ไม่มี
เหรอมันมีบางที่เนาะ
นี่ไม่มี นึกว่าเขาเอาไปตำเสือตำสาดนึกว่าเป็นผือเป็นอะไร
เขาเอาไปไอ้นั่นทำดอกไม้แห้ง
โอ
ประดับแจกั้น นั่นแหละเขาจะเอาไปชุบสี
ค่ะ อ
แล้วก็เอาไปประดับเป็นแจกันในโชว์ในบ้านน่ะ
ื ม โอ้ค่ะ
แล้วมันจะสวยเดี๋ยวหนูจะลองทำดู
ค่ะค่ะโอ้ยเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ
นั่นแหละ เอาต้องเอาไปตากแห้งก่อนนะ
จ้ะ
ตากให้แห้งก่อน
แอดชิดเขามาถึงแล้ว
พ่อยายตากแดดให้ก็มา
ที่ทำบ้านให้ยายอยู่
<laughs> มาถึงแล้วมาถึงแล้วมีน้องต้นอ้อแล้วก็มี
เนี่ยฝรั่งนี่ออกลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เก็บกินแล้วเนี่ย
น้องหมิว ใช่โอ้ต้องถ้ามันเป็นออกแล้วก็ต้องเอาถุงยางมามัดเด้อเพราะว่ากลัวแมลงเนาะ
จ้า
เดี๋ยวแมลงมันจะเข้ามาเกาะนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นนอนนะคะกินไม่ได้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แพงมาก โอ้แม่เจ้ยหอยเยอะเก็บไป
หอยเยอะ <laughs> เก็บไปก้อยเลย
ก้อยแล้วแม่เจ้ย